โอ้ โอ้ ย โอ้ย คำเอ๋ยคำไม่ลอยทองคำก่อนใส่สีเครื่องคำสอนพระโคดมผู้เปิ้นผ่าน นับแต่สู่พระนิพพานสองพันปลายมาลวงได้ คำสอนตา บ่ ยังไหว คำสอนตาน บ่ ยังไหว แม่ใหญ่เอ้ย โอ้ ย เอ้ย โอ้ ย นี่ละญาติธรรมเอ๋ยกระแสธรรมประกาศของตีของเปล่าไปทางบุญ สาธุชนเราทั้งหลายผู้ไปหาหน้าบุญยัง ได้ยินเสียงอยู่นอท่านได้ฟังกันกระจายข่าว จากวัดป่าพ้นตองเอิญชักนำชวนพี่น้องทุกคนอ่องผู้ภัยธรรมเอ๋ย ในโครงการจะรีบเดินนำเท่าทุดงยางสายนาบุญ จะทำเดินมาสองหนปีก่อนกายผ่านมา ปุ่น ญาติทำใจบุญกว้างสนองน้ำแสนอบอุ่นไปเอาบุญพาน้ำย่อยถึงสองครั้งที่ผ่านมา อีกเธอนี่ผมตั้งเขาเขาบอกข่าวทรงบุญหา ญาติทำผู้ใจมาขอฉากเชิญตันตุ่ม จาดีเกินทุดงเท่าแสวงธรรมเป็นก่อกุมเอาสินธรรมใบห่อหุ้มประคองคำให้ซุ่มเล น จุดหมายนัดดอกย้ำเก่าเริ่มมองเก่าเคยทำมังจากวัดป่าพ้นตองน้องเกลิงเปื่อยกวง ริมน้องหวังองค์ล้อเก่าทรงประทานมาขูดบ่อ ออกทูดงนอแต่เศร้ากินง่ายหน้าจุดภาคนี้ เส้นทางเดินทุดงเก้าทนีผ่านหลายตำบล จากคนงามทรัพย์เจริญน้องไผ่คำพลทองปุ่นหอดหน้ามนเศร้ากินข้าวในโรงเรียนพ่อแดดอุ่น ฉันเขาง่ายให้อุ่นทองกลับพรแล้ว จังคอย เดิน ออกน้ำมนลอโคกยืนไปเตินเตินน้ำทางดำผ่านแก่เป๋บ้านหมอลำชะไม่ปอนต่อเราสู่หอดดงหน่อย จอดบ้านหมุนตะเวนคอยเศร้าพักแรมข้างคืนก่อน นอนห้วยโพติดอ่างน้ำเมาเองแล้ว จังยาง จอ กินน้ำชาจะน้ำหอนตอนเศร้าผ่านดงสว่าง น้ำทางบุญเดินสายยาวผ่านปากเปล่าอยู่ริม น้ำ ข้ามสะพานลำเป่าได้เข้าเมืองกาใสอำเภอเก่างอเข้าทางบ้านน้ำจันแวะฉันเศร้าเข้าห่วมงาน บ้านเสมาจุดพักยังตั้งค่ายต่อถาดยาคุ้ง บอลปรากฏว่ำทำอยู่ข้างคืนเศร้ายัง เมืองฟ้าแดดตรงยางหูถาดยาคุ้งขอมมุนเก่าบ้านเสมาจุดตั้งเป่าบอนเศร้ายังกองทัพพำเอ ถาดยาคูปูชนีละลึกลำในพื้นที่เช่าน้องแปน ขอจุงแขนญาติธรรมผู้ไฟบุญมาตั้งเพียง ปรากฏไก่กำไรมีเขาเมืองตานนำของดีมาหอดบ้านขอเชิญตานเข้าห่วมวง องค์การเพิ่นได้กอบเกลือเอื้อเฟื้อต่อตามประสงค์เปิดไฟเขียวให้ธรรมาผู้เต่าองค์เพิ่นลง ยัง เป็นพลังมงคลยิ่งสิ่งดีงามลงพื้นที่ท่านนายกก็ใจดีพออุดมมีแต่ยิ้มทีมงานท่านกูสู่โค น้ำใจมีอย่างยิ่งล้นทนเอาเช่าน้องแปน ขอบคุณแทนญาติธรรมผู้ความบุญแสวงขวาง หัวใจเดินทุดงตั้งหวังพระธรรมเป็นก่อกลุ่ม ตุ่มโหมแป้งเป็นแทงลำคือคำก่อนคามานี ญาติธรรมนอทุกฐานทุกท้องที่เคยร่วมบุญกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดดีในน้ำป่าย เสียงบรรยายกระจายก้องขอเชิญชวนทุกภาคส่วนมาเอาบุญโนล้วนล้วนส่วนพี่น้องเข้าห่มทำเอ สีผมเต่าสาวห่มไม่บังได้อุ่นยามฝนน้ำแต่ห่มทำพระโคดมนั่นห่มเย็นทุกยามได้ บัดนี้ทำมาถึงเย้าบันไดเฮือนพวกคุณยาบ้านเสมาสว่างแฟนน้องแปนได้อย่าปล่อยมือ เดี๋ยวเห็นคำก่อนข้ามากให้รีบด่วนอย่ามัวเฉย โอกาสท้องธรรมกายเปล่ากอบกำใส่มือไว้ ใจใส่งามสถาพร้อมขอจุงมือเข้าในโฮมร่มพระธรรมแอนพองเป้วใส่คือแก้วหน่วยวิทู พระจันทร์สมศักดิ์ปากก็ลงตั้งข่ายทุดงพานสายนาบุญ พออุดมท่านนายกได้เกื้อกูลสถานเตียม บ้านเสมามีของคำของคุณเมืองสมัยปู ธาตุยาคู่เป็นกูตั้งแต่เข้าขังปู่ยาคอม ญาติธรรมตุดงบุญปักแหลมอ้อมธาตุใหญ่สมัยเดิม ดอมเป็นธรรมดวงเดียวเที่ยวตุดงในข้าวนี้ สถานีเสียงธรรมเอิญเชิญตุดงทุกก้าวยางตามเส้นทางที่ก้าวไว้บ่ไกลเงินสัวประมาณ อาจารย์อปีนี้ตั้งสิพายางน้ำทางปูนสองปีไก่ไปทางพุงปีนี้ลงมาทางก่อย เดินน้ำห้อยพระโคตันสองสามปีมาตีต่อ พระสมศักดิ์อาจารย์ห้องโมทนาโนตุก อันก็เชิญรู้อำ เที่ยวทุดงเอ้ยขอเชิญร่วม เที่ยวทุดง พ่อใหญ่เอ้ย โอ้ เอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้ ย